ครับ เรามาดูสินค้านะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ Euro King Tool นะครับ ก็คือเครื่องมือนะครับอเนกประสงค์นะครับ ใช้ได้หลายแบบนะครับนะอันนี้ก็เพิ่งซื้อมานะครับนะของแท้แล้วก็ถูกด้วยนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ นี่ก็ซื้อมา 400 กว่าบาทนะครับตรงนี้เราก็มาดูนะครับสินค้านะครับเขามีอะไรให้บ้างนะครับนะก็จะมีอุปกรณ์หลายชิ้นด้วยกันนะครับ หรือเครื่องมือนะครับนะก็จะมีในกล่องก็จะมีนะครับใบมาตรฐานนะครับนะมาตรฐานของแท้เขาเขียนไว้อย่างนี้นะครับนะเอกสารรับรองนะฮะแล้วก็จะมีนะครับใต้กล่องนะครับก็จะมีการกระแทกนะครับ การกระแทกของอุปกรณ์เครื่องมือนะครับ เป็นแผ่นโฟมเนาะนะครับ แผ่นโฟมนะครับแล้วก็จะมีเครื่องมือนะครับนะเครื่องมือหลายชิ้นด้วยกันนะครับ ประมาณ24 ชิ้นนะครับ24 ชิ้นเขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับนะตรงนี้นะครับก็4หุ่นนะครับของ Euro King Tool นะครับนะแล้วก็จะมีนะครับอุปกรณ์ทั้งหมด 24 ชิ้นนะครับ แต่ละชิ้นก็ดูนะครับเหล็กหนาใช้ได้นะครับ น่าจะมีคุณภาพนะครับดีนะครับนะเอามาดูนะครับแต่ละชิ้นว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตัวหลักเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ที่เขาเรียกว่าก๊อกแก๊กเนาะนะครับ ตัวนี้เป็นตัวหลักที่ใช้นะครับขันน็อตนะครับนะทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ ก็จะมีตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกด้านนี้ ล็อกซ้ายล็อกขวานะครับ เวลาใช้จริงนะครับ เราก็กดปุ่มนะครับ กดปุ่มตรงนี้นะฮะด้านหลังก็จะมีเดือยโผล่ขึ้นมานะครับนะส่วนตรงนี้เป็นด้ามจับนะครับ ให้กระชับมือนะครับมาลองดูนะครับว่าจะมีนะครับ มีบล็อกกี่ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 ตัวด้วยกันนะครับนะ18 ตัวแล้วก็มานับรวม 19 20 21 22 23 24 นะครับ 24 ตัวทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีนะครับ มีเบอร์อะไรบ้างเรามาดูนะครับ ตั้งแต่เบอร์แรกนะครับ เบอร์นี้นะครับ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ 10 นะครับ เบอร์ 10 นะครับ ก็ตั้งแต่เบอร์ 10 นะครับ เบอร์ 10 ถึงเบอร์ 32 นะครับ เบอร์ใหญ่สุดนะครับ ตรงนี้นะครับ เบอร์ 32 นะครับ นะครับ 32 นะฮะ ก็คือตั้งแต่เบอร์ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 27 28 29 30 31 32นะครับ นะ ก็มีประมาณนี้ นะครับ น่าใช้นะครับน่าใช้ นะครับก็ดูเหล็กดูความหนาคราวนี้มาดูวิธีการใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อ เปิดสวิตช์นะครับตรงนี้ปุ๊บ ก็จะล็อกอีกด้านหนึ่งนะครับนะล็อกด้านซ้ายนะครับเปิดสวิตช์อีกด้านหนึ่งก็ล็อกด้านขวานะครับ นะก็ลองทดสอบดูนะครับมาลองใช้ดูนะ ลองใช้ดูเอาเป็นเบอร์ 10นะครับเบอร์ 10ดู นะครับเราก็ นะครับมาลองใส่ดูนะครับถ้าใส่นี้นะครับเราต้องกดปุ่มด้านข้าง นะครับหรือด้านหลังตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปปุ๊บเขาจะล็อก นะครับพอล็อกอยู่ละเราก็หมุนนะครับ เราก็ไปขันรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ นะครับ รถมอเตอร์ไซค์รถไถนะครับหรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับก็สามารถ ขันได้นะครับนะคราวนี้ในกรณีที่ มันลึกนะครับบางรถมันคันนะครับนะ เครื่องมือบางตัวขันไม่ถึงนะครับเราก็ต่อนะครับ นะต่ออุปกรณ์นะครับหรือต่อเครื่องมือนะครับ ให้ขันได้ถึงนะครับ เนี่ยนะครับ นะ ก็ขันนะครับในกรณีที่ ยาวกว่านี้นะครับก็สามารถนะฮะเราก็สามารถต่อได้อีกนะครับ นี่เลยครับมาดูตัวยาว ยาวกว่านี้นะครับยาวกว่านี้อีก ก็จะเป็นตัวนี้เลยครับยาว ยาวมากเลยนะครับ นะเราก็ใส่เข้าไปแล้วกดล็อกตรงนี้ ปุ๊บก็เข้าไปนะครับเสร็จแล้วเราก็ มาใส่นะครับ ใส่บล็อกนะครับใส่บล็อก ตัวหนึ่งก็ดันเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ นะฮะ ก็ขันได้เลยนะครับในกรณีที่ น็อตเราอยู่ลึกเกินไปนะครับนะน็อตตัวผู้หรือตัวเมียก็ตามอยู่ลึกเกินไปเราก็สามารถ นำไปขันนะครับขันได้เลยนะครับทันที หรือในกรณีที่ มันยาวกว่านั้นนะครับเราก็สามารถต่อได้อีกนะครับ สามารถต่อได้อีก นี่ครับต่อได้อีกครับ ต่อได้ยาวมากเลยนะครับเห็นไหมครับ ยาวมากเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับโอ้โห สุดยอดนะฮะ ยาวมากเลยนะฮะ นะฮะ โอเคนะครับ ในกรณีที่ ตัวก๊อกแก๊กเราเนี่ยมันใหญ่เกินนะครับ เรามันขันแล้วมันเข้าในช่องนะครับ บางช่องเล็กๆนะครับ นะไม่ได้เราก็สามารถเปลี่ยนเครื่องมือนะครับ เปลี่ยนเครื่องมือ เปลี่ยนเครื่องมือนะครับ ก็จะมาใช้นะครับ นะ ตัวกากบาทนะครับ หรือ เนี่ยนะครับ มือตัวหนึ่งนะครับนะแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับตัวนี้ นี่นะครับนะเราก็ ขันนะครับ นะ เนี่ยนะครับสะดวกอันนี้เลื่อนได้นะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับเห็นไหม นะครับนะ แล้วก็มีนะครับ จุด หรือเครื่องหมายนะครับ ว่าตรงนี้อยู่กึ่งกลางนะครับเราก็เลื่อนมาตรงกึ่งกลางนะครับแล้วก็ขันได้เลยนะ ขันได้เลยนะฮะ อันนี้ก็คือวิธีใช้คร่าวๆนะครับ ใครสนใจนะครับนะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะฮะ ไม่แพงนะฮะ อันนี้ก็จะมีนะครับนะ ตรงเนี้ยนะครับลูกปืนหลุด ตัวล็อกนะไหมครับไม่ให้หลุดนะฮะเห็นไหมครับ ก็จะติดนะฮะอย่างนี้ลักษณะนี้ นะครับ ในกรณีที่นะครับเราขันแล้ว มันมี นะครับ มีบล็อก มันมีบล็อกหรือมันเป็นโค้งนะครับนะ เราก็สามารถนะครับ ใส่ บล็อกเข้าไปนะครับอีกตัวหนึ่งได้นะฮะ อย่างเงี้ยนะครับนะสามารถใส่ ในกรณีที่มันงอนะครับช่องแล้วมันงอแล้วขันไม่ถนัดนะครับ มีอยู่นะครับ เนี่ยนะครับเราก็ใส่นะ อุปกรณ์เข้าไปได้นะครับเงี้ยนะครับแล้วเราก็ขัน นะเห็นไหมครับ นะ หรือนะครับขันไม่ถนัดนะครับเราก็หาวิธีขันนะครับอาจจะโยกได้เห็นไหมครับ โยกซ้ายโยกขวานะครับในกรณีที่ช่องมัน นะครับ พูดง่ายมันขันยากนะครับเป็นช่องหักมุมนะครับหรือเขวอย่างเงี้ยเราก็สามารถ ขันได้นะครับหรือเราจะมาต่อกับตัว ก๊อกแก๊กนะครับก๊อกแก๊กก็ได้ มาดูนะครับ นี่นะครับนะ กดล็อกตรงนี้อย่าลืมนะครับ เนี่ยนะครับ กดล็อกนะ นี่นะครับ <coughs> เราก็จะไปต่อนะครับต่อได้อีกยาวเพิ่มนะฮะ ลักษณะนี้ นะครับโอเคนะครับเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ขออนุญาตแนะนำประมาณนี้ก่อนนะครับหากใครสนใจนะครับก็ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ หลายช่องทางนะครับ ออนไลน์ก็ได้นะครับ นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอฝากเครื่องมือไว้ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ